สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิว ที่พัก ที่ปายนะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่นี่ชื่อ The Oia Pai นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยคำว่าเอียปายเราสงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเอียปายแปลว่าอะไรนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอียปายแปลว่าอะไรอ๋อมันมาจากคำว่าอ้วกบวกเพียก็เลยกลายเป็นเอียที่ปายนะฮะคืออ้วกเพียที่ปายก็เลยกลายเป็นเอียปายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าที่พักแห่งนี้ ห้องจะเป็นยังไง บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าที่พักที่นี้นะครับเขามีรถ รับส่ง เพราะว่าที่เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับเขาเรียกอะไรถนนคนเดินปายนะครับ สามารถ เอารถสามล้อบอกเขาอ่ะแล้วเขาจะเอารถสามล้อ ไปส่งเราที่ถนนคนเดินปาย แล้วเวลาเราเดินไปที่ปายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถโทร ติดต่อมาที่โรงแรมเราบอกให้เขามารับเรา ไปกลับมาโรงแรมได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ รถเนี่ยเขาจะเริ่มบริการให้เรานะครับ ตั้งแต่5 โมง จนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ คือเราไปเดินถนนคนเดินเมื่อไหร่เลิกอยาก ขี้เกียจอยากกลับอ่ะ อยากกลับโรงแรมโทรหาเขาเขาก็จะไปรับเราเลยนะครับ ดีมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าโรงแรมนี้ห้องจะเป็นยังไง แล้วบรรยากาศภายในโรงแรมจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยจ้า นี่นะครับห้องเราก็คือ107ห้อง107นะครับ นี่ ห้องเราเป็นแบบนี้ นะฮะโอ้ นี่นะฮะ ก็จะมี เซตกาแฟนะครับ ชุดกาแฟแก้วกาแฟกาน้ำร้อน เข้ามาถึงปุ๊บก็จะมีแบบว่าเจอ ตู้เย็นเอาเปิดไม่ได้ <laughs> มีน้ำให้3ขวดนะครับ นี่นะครับ ตู้เย็นดูเย็นฉ่ำมากเลยตู้ใหญ่มากเลย นะฮะ แล้วก็มีเป็นเดี๋ยวขอปิดประตูก่อน โอเค ก็จะมีเป็น ตู้เก็บของนะครับนี่ นิดหน่อยนี่นะครับเป็นตู้เก็บของ มีไฟเปิดไหมอ๋อเปิดไฟตรงนี้ โอเคและนี่คืออะไรเอ่ยนี่ ในส่วนนี้จะเป็น น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ ตู้เสื้อผ้าดูเก๋ ดูเป็นแบบว่ากะลาสีอะดูเป็น นี่เป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวนะครับ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าสีขาวนะครับนี่ แล้วก็มี ตู้เซฟนะครับให้ นะฮะ นี่มีระบบไฟเปิดปิดด้วย อันนี้คือ พนักงานเขายกมาให้เราแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่เราเช็คอิน นะฮะ แล้วก็ภายในห้องก็แบบว่าเป็นธีมขาวอะธีมขาวฟ้าเป็นธีมแบบว่า ทะเลอะเหมือนมาเที่ยวทะเลที่ปาย <laughs> อะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่แต่ห้องน่ารักดีดูนี่อันนี้เป็นเตียง6ฟุตนะนี่ เตียง6ฟุตนะครับ แล้วก็ headboard หัวเตียงก็จะเป็นแบบผ้าแนวทะเลนิดนึงสีขาวเป็นกุยกรายกุยกรายนะฮะ มีโต๊ะหัวเตียง นะครับ แล้วตรงด้านนี้ก็จะเป็น ทีวีโต๊ะทำงานเป็นแบบว่าเป็นเชลฟ์ยาวไปเลยนะฮะดี นะครับแล้วก็ มีโต๊ะวางกระเป๋าแต่ด้วยความที่ว่าเราเอากระเป๋ามาเยอะนะฮะเป็นคนที่แบบว่าสัมภาระไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอามาสัก4ใบนะฮะ นี่ แล้ว ห้องเขาค่อนข้างจะกว้างนะ เขายังมีแบบว่าเป็นเตียงตรงนี้ให้นอนเล่นสามารถแบบว่า โอ้มาน่าจะมาแบบว่า3หรือ4คนห้องหนึ่งก็สามารถอยู่ได้เลยนะพักได้นี่ บน นี่บนหัวเตียงเขาจะเป็นรูปปลาเนาะน่ารักเชียว แล้วมีพัดลม เป็นพัดลมคอปเตอร์เนาะ เอา feel แบบว่าทะเลทะเล เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ นี่ในห้องน้ำเป็นยังไงเอ่ย เก๋อะดูนี่ประตูห้องน้ำเขาทำเป็น ประตูไม้ นะครับนี่ประตูไม้แล้วก็แบบว่า ความเก๋ของเขาคือแบบว่าเขาไม่ติดไอ้ที่มือจับให้มันเสมอกันนะเขาเอียงเอียงข้างหนึ่ง นะฮะนี่แล้วก็ผลักประตูเข้าไปโอ้ ห้องน้ำกว้างมาก นี่ลงไปนอนดิ้นได้เลยนะเนี่ยดึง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 เลย แยกส่วนเปียกแห้งนะครับ นี่อันนี้เป็นโซนโอ้ชอบลายกระเบื้องที่นี่จังเลยอ่ะ ดูคัดสรรน่ะดูดิ ดูแบบว่า สวยสวย กระเบื้องเขาสวยมาก นะครับนี่แล้วก็จะมีเป็น ครีมอาบน้ำกระปุกขวดใหญ่มากนะมีแชมพู มีครีมนวดนะครับเป็นกระปุก เป็นแบรนด์ของ The Oak Pier เลยฮะ นี่ นะครับแล้วก็แต่ สีกระเบื้องเขาอ่ะเก๋มากเลยดูเหมือนประมาณแบบว่าเป็นปูนเปลือยเนาะเป็นปูนขัดมันแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นกระเบื้องนะฮะ แล้วก็มีชักโครกนะครับจะบอกเลยว่าห้องน้ำกว้างมาก นะฮะแล้วนี่ อ่างอาบน้ำยังอ่างล้างหน้าไม่ใช่อ่างอาบน้ำโอ้ย อ่างล้างหน้ายังเก๋เลยดูดิ ดูมีลายแบบว่า มีลวดลายน่ารักดี นะครับแล้วก็ เป็นกระจกบานใหญ่มากดูนี่บานเบ้อเร่อเลย นะครับนี่ มีรองเท้า แตะรองเท้า ตาอะไรนันยางเหรอ หรือรองเท้าตาดาวเทียม ช้างคู่ นะฮะให้หนึ่งคู่ นี่จะสวยอะชอบชอบดูแบบว่า เป็นทะเลเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงกันนะครับนี่เขาจะเป็น ประตูกระจกนะฮะซึ่งเขาจะมีกรล็อกตรงนี้ พอเราเอากรออกนะครับนี่ก็จะมีตัวจับแล้วผลัก เก๋มากนี่ ผลักไปปุ๊บประตูเขาจะเลื่อน นี่ เป็นบานแบบว่าบานพับออกไปอย่างนี้เลย เก๋ดีอะดูดิ ดูมีแบบว่าลมพัดผ่าน โอ้ผ้าม่านปลิวสวัยสวยเลยนะฮะ นี่ แล้วตรงนี้คือระเบียง นะฮะนี่คือระเบียง แล้วที่ มองจากระเบียงออกมาก็จะเป็น สถานเหมือนที่แบบว่า พายเรือเล่นน่ะ เป็น สระให้พายเรือเล่นนะครับอันนี้คือสระพายเรือเล่นนะครับ ไม่ใช่สระว่ายน้ำเพราะว่าสระว่ายน้ำของเขาจะอยู่ด้านหลังนะฮะอันนี้คือเขาทำเป็นสระให้ พายเรือเล่นเนี่ยเขาจะมีเรืออย่างเงี้ยสามารถ ไปเอาเรือตรงนู้นน่ะนั่นนะครับเนี่ย ตรงนั้นน่ะมาพายเล่นได้นะครับสามารถพายได้ตลอดนะฮะ แล้วก็น้ำเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยใสเพราะเขาเปลี่ยนก่อนหน้านี้ น้ำเขาเป็นน้ำเกลือนะครับมันจะเป็นแบบว่าเขาจะเอา feel แบบว่าทะเลจริงๆน้ำออกเค็มๆเลยอะ น้ำมันจะใสแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนน้ำระบบน้ำมาเป็นจากน้ำเกลือมาเป็นน้ำคลอรีนน้ำมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะฮะกำลังปรับระบบน้ำใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกัน นะดูเขาเรียกอะไร บริเวณรอบนอกของโรงแรมนะฮะถือว่าโอเคเลยนะ เป็นธีมแบบว่าทะเลทะเลอ่ะ ชอบชอบชอบ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็น เก้าอี้ให้แบบว่านั่งชมวิวนอกระเบียง นะฮะดูดิ ว้าวลมพัดแบบว่า ผ้าม่านปลิวเก๋มาก นะฮะ นี่เขามีของหวาน เฮ้ย นี่นะครับ ของหวาน เขาจะมาแบบบริการให้หน้าห้องพักเลย ดีมากๆสวัสดีครับ มีอะไรให้ทานมั้งครับ
มีวุ้นมะพร้าวค่ะ แล้วก็ลูกชิด แล้วก็ลอดช่องเฉาก๊วย ก็ถั่วแดงค่ะ
อ๋อ
มาชิมค่ะ ลูกค้าจะรับเป็นอะไรดีคะ
ขอเป็น ตัว
วุ้นมะพร้าวนะ
นี้กับนี้
ได้ค่ะ
ครับ
ลูกค้าจะรับเป็นน้ำกะทิหรือว่าน้ำแดงคะ
ของผมขอเป็นน้ำแดงครับ นี่ เราก็ได้แล้วนะครับกับของหวาน
ค่ะ ข้าวเหนียวมะพร้าว
อากาศร้อนๆกินชื่นใจเชียวนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของดิเอียปายนะครับ ที่พักซึ่งถือว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีอีกที่หนึ่งเลยนะครับ มี เขาเรียก อะไรให้เราเล่นอะไม่ว่าจะเป็นการพายเรือนะฮะมีการ มุมต่างๆ ให้เราถ่ายรูปมากมายเลย แล้วก็บริการของน้องๆที่นี่ก็น่ารักนะใส่ใจแล้วก็มีผลไม้มีของหวานมีการแบบว่าเข็นรถมาเสิร์ฟตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยชอบมากๆเลยนะครับ ถือว่าดีเลยล่ะ และยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยาก มาพักที่นี่นะครับ ก็ลองมาพักกันดูนะครับ อยู่ที่ปายนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ลอง search หาดูจากใน Google ก็ได้นะ Google Map ก็ได้ว่าดิเอียปายนะฮะ ก็คือจะเจอที่นี่เลย ถือว่าเป็นลักษณะของที่พักที่แบบว่า ดูเหมือนซันโตรินีไหมประมาณนั้นนะ แล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เข้านี้เลย